สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ วันนี้นะครับ เราเล่นอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตครับ ที่ปทุมธานีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็นะครับบรรยากาศ ช่วงบ่ายๆครับ นะครับ ก็ทีมงานเรากำลังตั้งเวทีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาเว้าเรื่องนะครับ เอ่อความรู้สึกนะครับที่ได้เล่นให้อ้ายแมนตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ครับ ตั้งแต่ผมเล่นดนตรีมาพี่น้องครับ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ความรู้สึกที่เราได้เล่นให้ศิลปินหลายคน อันนี้ผมบอกเลยว่าผมได้เล่นให้หลายคนแรงนะครับ ศิลปินหลายคนที่ผมเล่นให้นะครับ แต่ว่าคนที่ผมกดดันที่สุด ที่ผมขนคิงลุกที่สุดคืออ้ายแมน มณีวรรณครับ ผม เขาเอิ้นว่าหยังล่ะพี่น้อง <coughs> เสียงเพิ่นนี่ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้คือเก่าแหม แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ เสียงดีจั่งใดก็เสียงดีจั่งซั้นพี่น้อง ล่าสุดก็ครับ ตั้งแต่ผมรู้จักกับคน คน เอ่อ อิหยัง พี่เมาวันขอมั่นพี่น้องครับ อ้ายแมน มณีวรรณตอน เป็นเทื่อแรกที่ผมได้เล่นให้เลยครับ พี่เมาวันขอมั่น เอาหยังเฮ็ดใจ เหตุผลน้ำเน่า มื้อแรกที่ผมมานั่นคือเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นให้ ให้แมน มณีวรรณนะครับ เป็นเทื่อแรกเลยนะครับ
เจอทองสิบสองบาท
โอ้ นะครับ เป็นครั้งแรก
มาหาน้องต้นน้ำค่ะ
น้องยังไม่มาครับ
ยังไม่มาถึงเหรอ
ใช่ครับ ไม่น ไปนอนตรงไหนไม่รู้เหมือนกัน แต่ยังไม่เห็นครับ น้องต้นน้ำ
ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน
รอ รอก่อนก็ได้ครับ
เซอร์ไพรส์
อ๋อ
มาแบบไม่ได้ตั้งใจเจตนามาอย่างนั้น
ยัง ยังไม่เห็นน้องเลยครับ รอสักครู่ก็ได้ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ รอสักครู่ก็ได้ เดี๋ยวน้องก็มา นี่ล่ะพี่น้องครับ แล้วก็ผมกดดันเพลงหนึ่งครับพี่น้อง ไอ้ อะไรนะ เหตุผลน้ำเน่าพี่น้อง กดดันกดดันบ่รู้เป็นอิหยัง เพราะว่าลายคีย์บอร์ดของเพลงพี่แมนเขาเยอะมากนะครับ มันสิมีลายโบส ลายเสียงซีน เสียงซีนลีด แล้วก็ เอ่อ เสียงแคนครับ นะครับ มันหลายลายแล้วผมเล่นเทื่อแรก มันยังบ่ทันได้เข้ามือคัก เท่าซุมื้อนี้ผมยังสั่นเลย แล้วผมเล่นเพลง เพลงพี่แมนตอนไหนผมรู้สึกมีอาการสั่นเป็น เป็นหยังก็บ่รู้จั่งซี้นะ บ่รู้จัก บ่รู้จักคือกัน รู้แต่ว่าเราตื่นเต้นตลอด ตกใจตลอด ตกใจตลอด ตื่นเต้นตลอดในการเล่นเพลงของพี่แมนทุกเพลงเลยนะ ล่าสุดกะเทยหน้าร้าน จากใจแมนนะครับ เออ หลายหลายเพลงกอดแม่ทำอ้ายนะครับ ล่าสุดครับ คนเมาก็มีหัวใจพี่น้อง ไปเวทีไหนคนร้องได้ทุกเวทีผมจนงึด แล้วก็พี่แกมีเทคนิคต่างต่างในการนำเสนอ entertain หน้าเวทีครับ ผมก็เลยว่า เออ เพิ่น เพิ่น เพิ่นเก๋าอะ เพิ่นเก๋าแรงพี่น้อง เพิ่นเก๋าหน้าร้านแรงครับ เออ รุ่นเก๋าเลย สุดยอดแรงอีหลีนะครับ ไอ้ อ้ายแมน มณีวรรณนะครับ โอ้ สุดยอดอีหลี คือเพชรเม็ดงามเลยครับ บอสโจได้มาบ่ธรรมดาครับ แล้วก็เราก็จะเล่นจากวันนี้จนถึงวันที่สี่ครับพี่น้อง ส่ำเป็นแบ็กอัปให้อ้ายแมนรุ่นแรกเลยพี่น้องนะครับ ต่อไปก็จะเป็น อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ ดวงเสดิร์ดแบนด์ครับ เอ่อ มีอ้ายแมนเป็น เป็นผู้นำทีมเลยนะครับ เออ แล้วก็ล่าสุดครับ มีน้องฮักแพงเข้าไปนำครับ ครับ น้องฮักแพง พี่แมน มณีวรรณ เพชรพลอย แล้วก็ทัศน์สุรศักดิ์ เอ่อ น้องโซเฟียนะครับ แล้วก็ศิลปินอีกมากมายที่ยังบ่ทันได้นะครับ มาสมัครนำนะครับ เพราะสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่คือใหม่ทั้งหมดเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาพี่ฮอตดี้แล้วก็น้องปอมแปมนะครับ ไป ไปเสริมทัพพี่น้องนะครับ นี่แหละพี่น้องครับ มัน เอ่อ ความรู้สึกที่ผมได้เล่นดนตรีมานะครับ โอ้ ก็ได้เล่นดนตรี ครับ เล่นดนตรีหลายอันอยู่พี่น้อง เล่นดนตรีให้ศิลปิน บ่ได้เจอ บ่ได้เชิงว่าเป็นแบ็กอัปพี่น้อง คล้ายคล้ายกับว่าเขาบ่ได้เอานักดนตรีมานำ แล้วเราก็ได้ไปเล่นให้นะครับ ศิลปินดังดังหลายคนนะครับ เออ แต่ว่าสำหรับพี่แมนแล้ว เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเพลงมีเอกลักษณ์ครับ ตอนนั้นอยู่ในค่ายอาร์สยามนะครับ เพราะในค่ายเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเพลงแบบ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ลาย เป็นลายคีย์บอร์ดที่เยอะมากที่สุดนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ แล้วก็เพิ่งมาเห็นแบบแปลกใหม่ใหม่ก็คือคนเมาก็มีหัวใจครับ บ่ บ่ได้มีหยังหวือหวามากมายครับ แต่ว่าฟังแล้วติดหูง่ายครับ ติดหูง่ายแล้วคนก็ คนร้องได้ทุกสนามครับ คนเขาร้องกับแกได้ทุกสนามตั้งแต่มื้อแรก อยู่ อ่า ปอ ตอ ทอ ปั๊มข้างปั๊ม ปอ ตอ ทอ นวนครนะครับ อันนั้นคือมื้อแรกที่ได้ซ้อมแล้วก็ได้เล่นเลยนะครับ ก็มีผิดพลาดเล็กน้อย แต่ว่าก็บ่ได้อันนี้ปานใดครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ศิลปินคุณภาพอีหลีครับ แมน มณีวรรณ เล่นให้เทื่อใดก็ขนคิงลุกบาดนั้นพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นเกียรติหลายครับ ไอ้ ให้นักดนตรีรุ่นน้อยน้อยคือผม วัยรุ่นคือผมเนี่ยมาเล่นให้ ได้ฝึกฝนไปนำพี่น้อง ได้ฝึกฝนนำนักร้องที่เก่งเก่ง นักดนตรีที่เก่งเก่งไปด้วยนะครับ ฝึกฝนกันไปเรื่อยเรื่อยนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ แต่เก่านี่ก็ ผมก็อ่านโน้ตบ่ได้เดะ ผมต้องขอบคุณนักร้องเลยนะครับ เออ บางสิ่งบางอย่างเราก็ได้เรียนรู้นำนักร้อง นำนักดนตรี นำ นำหลายหลายอย่างนำคือกันครับ องค์ประกอบมันหลายแรงนะครับ ผมอ่านโน้ตได้ก็ญ้อนนักร้องผู้หนึ่งครับ เพิ่นเป็นนักร้องลูกทุ่งเดะพี่น้อง ลูกทุ่งจ๋าเลยครับ เออ ลูกของผึ้ง นักร้องบ้านนอก สาวเพชรบุรี เอ่อ เขานอนบ้านไหน คืนนี้เมื่อปีกาย แล้วก็มือถือไมค์ไฟส่องหน้า อิหยังที่แบบลูกทุ่งสุดสุดพี่น้อง ตอนนั้นผมเป่าเนาะ เครื่องเป่าเนาะ ผมอ่านโน้ตบ่ทันได้เก่งนะครับ ถือว่าเลาเป็นครูผมผู้หนึ่งเลย เลา เลาให้สามารถเฮ็ดให้ผมสปีดเจ้าของเพื่อที่จะให้ ให้อ่านได้นะพี่น้อง แล้วก็พี่แมนเป็นอีกคนหนึ่งที่เฮ็ดให้ผมแบบมีความรู้สึกว่าผมอยากเล่นคีย์บอร์ดให้เก่งกว่านี้นะครับ ผมก็เลยว่า เออ ห่ามื้อแรกผมอยากอายเล่นแรงพี่น้องนะครับ เลาร้องดีแรงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้มาระบายความรู้สึกครับ อ่า ส่งถึงความรู้สึกให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ฟังนะครับ ถึงพี่แมน มณีวรรณนะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นให้เพิ่นนะครับ ฝากกดไลก์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้องครับ พ้อกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ